ลักษณวงศ์ทรงบุญญาฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล จากคนที่รักจากแก้วตาดวงใจ
ยิง
จะยิงไงอ่ะ
ยิงดึงเชือกดึงเชือกยิง
อ๋อแบบนี้ ใช่ไหม แบบนี้
จับตรงสีแดงดิ
โดนตัวไหนมานี่ออกมาเป็นบ้าง
กลางไอ้นี่เชือกกันจับมันตรงกลางกลางยังกลางมือยัง
กลางยัง
กลางเชือก
หรือยัง
มือหน้าอยู่ไหนมือ
กลางหรือยังกลางหรือยัง
กลางเชือกยัง
มือหลังอยู่ตรงมือหน้าเลยให้ตรงกันดิ
เอามือเข้ามันลงลงมา
นี่อันนี้ตรงกลางอยู่ตรงไหน
พี่
อะไรอ่ะทำไมเป็น
จับอ่ะมือหน้าตรงมือหลังอ่ะ
เอ้ยจะดีดหัวเลยนะ เอ้ยมันต้องยืนอย่างนี้อ่ะ เอียงเลยเอียง
ยิงปึ้ง
เล็งมือนี่เล็งเล็ง
จับมันตรงแล้วมันไกลแล้ว
ให้มันกลางเส้นอ่ะ
สายอ่ะกลางมือหน้าตรงมือหลังมือหลังตรงมือหน้า
สายยัง
นี่เราจับตรงนี้นี่นี่จับนี่จับนี่จับนี่มันตรงกลางอย่างนี้คือตรงกลางเห็นไหมเนี่ยตรงกลาง
แล้วมือหลัง
มือนู้นให้มันตรงกลางเท่ากันดิ
อ๋อ
อ๋อ
หยิบอย่างนี้หยิบอย่างนี้
สีดังอ้อเลย
เฮ้ยมืออย่างนี้เลย
ที่เหลือกำเด้ที่เหลือ
กำไว้
กำกำ
เอาลูกไหมเขาถือดิ
นี่แบบนี้แบบนี้
เออแบบนี้แบบนี้เออใช่ใช่
อันนี้เรายิงอะไรกันเล็ง
ใช่แล้วใช่แล้วนี่เล็งนี่เล็งนี่เล็งดิ เล็งไว้นี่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 เออมองดินั่นแหละ
ยิง
อย่านี่อย่าอย่างนั้น
เฮ้ยหน้าอย่าแย่ดิเรามั่นใจ
ตามเรามา
ไปอยู่ตรงนู้น
อ๋อ
พี่องพี่องครับให้เขาซ้อมประมาณนู้นเฮ้ย
ใช่ถูกแล้วเมื่อกี้โอ้ยงงเลย
เห็นว่าหนูมันไม่ตรงกันมันเนี่ยเนี่ยนี่มันเนี่ยระดับเนี่ยหนูต้องยกมา ไม่จับแค่สองนิ้วเวลาจับนะเพราะเวลาจับแค่สองนิ้วเออ
นี่โปรไปไง
มันครึ่งหนึ่งอยู่ตรงนี้ ครึ่งหนึ่งขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเห็นป่ะ สายมันก็จะอยู่อย่างนี้มันคือตรงๆเห็นป่ะเนี่ยมือเราตรงเนี่ยมันก็สายก็ต้องตรงถูกป่ะล่ะฉะนั้นเราก็จับตรงนี้ ถ้าเราไปจับตรงนี้ มันก็มันก็เห็นป่ะมันเบี้ยวอ่ะ
ตรงแขนเรา
เน้นเข้าที่หัวใจภูมิกับ
เอาไป แล้วก็มาต่อตรงนี้ปั๊บ
ทำอะไรของพวกพี่เนี่ย บอกให้ยืนนิ่งๆไง
แล้วก็
โหพี่ ไม่เอา โหพี่ ลืมเลย โถพี่ทำแบบนี้ อะไรแล้วอ่ะจำไม่ได้แล้ว ลืมแล้วอ่ะ พี่โอ่งอยู่ไหน คือตรงกลางอ่ะหนูจำไม่ได้แต่หนูจำได้ด้านล่าง
แล้วเรามองไง
ยืนเฉยๆอ่ะไม่โดนหรอกแต่ถ้าผุดลุกผุดนั่งอยู่แบบนี้ ไม่แน่ แต่ว่าตรงกลางอะไร เอ้ยนิดเดียว
เออเข้าหัวเลยแล้วปั๊บ
ทำแบบ
โธ่พี่พี่เราเราเราเป็นเด็กอะเราก็มาเรียกเขาพี่พี่ให้เกียรติเขาหน่อยนะไม่ใช่หรอกมันเป็นเราเป็นคนดี ป้าเอ้ยทำไมล่ะทำอะไรของพี่พี่เนี่ยฮะบอกให้ยืนนิ่งๆไง
บ้าเอ้ย ทำอะไรของพวกพี่เนี่ยบอกให้ยืนนิ่งๆไง
ขอเดชะพระยาพิพลเกล้าเปลี่ยนไปยิงเป้าธรรมดาได้ไหมพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
ไม่ใช่ถ้าล้มปุ๊บนี่ครับฮาเลยนะฮาเลย
ไม่เลิกแล้ว
ต้นเหรอ ต้นเหรอ
มองไหนเนี่ยมอง
น้องคนเล็กไม่พอใจนะ น้องสุดท้องในในห้องนี้ไม่พอใจนะ
ยืนสิลุกลุกยืนยืนลุกลุก
นี่แหละจ้ะ
ติดติดกัน
หนูยืนอยู่ที่เดิม พี่มิตรอ่ะไม่ยืนติดหนู โอ้
คอยดึงไว้เลย
อืมจะยิงจะยิงปุ๊บอืม อืมมันแบบเออแล้วเหมือนนึกขึ้นได้ เออดีดีดีนั่นแหละนั่นแหละเดินไปเดินมาก็ดี
เป้าเคลื่อน
ที่เนี่ยเป้า เป้าเคลื่อนที่เนี่ยเจ๋งที่สุดแล้ว
เอออ่านั่นแหละ นี่มือเราจับตรงนี้
มือนี้
เอามือนี้
อืม เนี่ยปุ๊บแล้วบิดมือไปนู่นเลยเออแต่ไหนมาตี
ปับ
อ่าไปนี่ปุ๊บอ่าแล้วก็บิดอย่างนี้บิดอย่างนี้มือมือก็เปลี่ยนดิมือมือก็เปลี่ยนสลับกันดิมือก็เปลี่ยนนี่มานี่ดิเออเนี่ยแล้วสลับกันตีกลับ โอ้มันก็ล่วงไปเออเห็นไหมมันจะง่ายๆอ่ะลองทำดูเอาไม่ต้องตีอ่ะลองตีจริงอ่ะ เออนะตีปุ๊บปึ๊บ
สลับมือสลับมือสลับมือ
ไม่ใช่
ก็เมื่อกี้ก็ตรง
นี้แบบนี้ใช่ไหม
กลับมา
แล้วหนูก็แบบนี้เลย
เออก็มือก็รีบเปลี่ยนดิอ้าวยังไม่ทันได้ตีหรอกมือไม่จับละ
อันนี้จับแบบนี้อ๋อ
เออ
หนูแค่หนูแค่เนี่ยเหมือนแค่เนี้ย
ตีเขาตีเขาถอยมันอืมเนื้อเลย นั่นแหละพี่ก็ตีโป้ง
ต่อยเลยปุ๊บ
เออ
โอ้ย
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 ยังไม่ต้องพูดไปถึงฆ่าให้ตายหรอก เจ้าจับเราไปส่งเสด็จพ่อของเจ้าให้ได้ซะก่อนเถอะ ดูสิ ไม่เห็นจะมีใครอยู่ตรงนี้เลย
นี่มีใครอยู่ตรงนี้
เนี่ยไม่เห็นมีใครอยู่แถวนี้เลย
แล้วก็กระดึบเข้าไปเข้าไปอย่างนี้ ให้ทายนะ
ให้ทายนะ
เออ
ให้ทายนะ เจ้าเนี่ย
ให้ท
ายนะ เจ้าเนี่ยคงก่อวีรกรรมไว้เยอะจนไม่มีใครกล้าเข้าเฝ้าเจ้าแล้วสิ
ท้าทายแบบนี้ รู้จักเราน้อยเกินไปซะแล้ว เฮ้ย
เออผ่านหัวเขานะเอาหมุนไปไหน
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วหมุนให้สลับมืออย่างเดียว
อุ้ยเฮ้ย
ปั๊บแน่จะไปตีตีตรงๆนี่นี่ตีนี่ตีขวางนี่นี่ให้ขนานอย่างนี้นี่ ทีแรกตีหัว ขาก้าวถอยมาด้วย ทีสองก็ตีตรง เออนั่นแหละปังโอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยมาหันมองดังหันมองดังเฮ้ยไป โอ้ยนั่นแหละแล้วดึงเข้ามาโอ้ย บิดมือมืออันนี้ไม่ต้องจับนะแค่เกี่ยวแล้วเขาเอ้ยเกี่ยวเข้ามาเออแล้วมาชนกันปึ้งดึงดึง
จัว
อืมอืมทุย
แล้วก็ท้องกระทุ้งท้อง
เออหนูกระทุ้ง
กระทุ้งอืม อืม โอ้ปุ๊บแล้วก็ไปวิ่งไปหาดาบ โอเค เอามา
เฮ้ย
เมื่อกี้สอกจริงเลยไหม
อะไรนะครับ
สอกจริงเลยเหรอ
ไม่ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงครับ สองเมื่อกี้ เออ
ไหนเมื่อกี้สอกไงลูก
สองไงเมื่อกี้ ไม่จำหัวเลยเหรอ จำหัวเลยดิ
มันลนอ่ะแล้วมันแบบลืม
ไม่เราไม่ได้มีความแค้นต่อกันใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
ใช่ป่ะ
มีน่ารัก
แล้วกัดฟันทำไม
น่ารักน่ารัก
สับสอกอีกทางเลยใช่ไหม
จริงๆกะจะจามหัวแล้วผมว่าเมื่อกี้
ฝนมันตกแล้วมันลนไง
อ๋อ
มันตกมันลน
อารมณ์ดีเนี่ย เมื่อกี้เรายังกางร่มไม่อยู่เลย อ่ะเราไม่มีเขี้ยวยักษ์เหรอ
ไม่มี
ไม่เวลาเวลาเขินเคี้ยวเลย
อ๋อถ้ากดแล้วจะเขี้ยวงอกฝั่งหนึ่ง
คุณไม่ใช่
นี่ไม่ได้โมโห
ยืนในกี ผมยืนยืนอยู่บนหอคอยออกภายนอก ภายนอก
อันเนี้ยดี ไอ้เนี้ยดี แต่ที่เหลือคือไม่ ที่เหลือคือไม่ได้เลยค่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไส้ไหลโทษทีครับ
อ๋อนี่พอแทงไปก็ปัดปุ๊บตวัดออก แล้วก็
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เข้ามาอีกสิ
ตายสมใจแน่เฮ้ย
ฟังสิฟัง
ผิดฟัง คน
ไม่เป็นไร
เกือบตายจริง
เกือบตายสมใจแล้ว
ดีนะมีวิชาลิเก
เออ
อีกที
โอเค
อีกที
เฮ้ย เฮ้ย
เข้ามาอีกสิ
ได้ตายสมใจแน่เฮ้ย
เฮ้ยฟัง
เอาอีกแล้ว
เอาเลยเลย
โอเค โอเคอย่ารีบเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอาตรงช่วยธนูปักตัวเอง
ล้มทับตัวเอง
เริ่มฟันท้ายใหม่
โอเค
เออแกล้งเขาเยอะไงเออ
มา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 พร้อม
โดนติด โดนมัดแล้วด้วยกันแล้ว
เล่นเป็นจังหวะไม่ต้องรีบเล่น
เจ้าจะไปไหนอะมาแก้มาเราก่อนสิ
เจ้าชอบเจ้าชอบ เจ้าชอบฝึกวิชาไม่ใช่เหรอ นี่ไง วิชาแก้มัดเวลาวิชาเอาตัวรอดเวลาถูกมัด เจ้าจะได้เก่งๆไง อืม
โอ๊ยไอ้บ้า
เป็นไรไม่รู้ครับพอฝนตกแล้วจะชอบแลบลิ้นออกมากัดเอาลิ้นตัวเองมากัด พัดโกสุมเวลาฝนตกครับชอบกัดลิ้นตัวเอง
แล้วเหรอ
เฮ้ยช่วยด้วยทุกคน
โอ๊ยไอ้บ้า
นี่ครับที่นี่ครับท่านผู้ชม พุ่มกับครับถ้าจะปักขนาดนี้ก็เอาธนูแทงคอน
นี่กำลังลุมกำลังลุมนางเอกตอนนี้
จากทัดโกสุมครับกลายเป็นนี่แหละครับนางไม้ประจำต้นไม้
ไอ้บ้ากลับมาเดี๋ยวนี้นะไอ้คิ้วเขียวกลับมาไปแล้วเดี๋ยวนี้นะเราไม่อยากอยู่ในป่าคนเดียวเราไม่ชอบ
คิ้ว คิ้วเขียว คิ้วเขียวคืออะไร แล้วในป่าคืออะไร
หนูจะแอบนะเนี่ย
คิ้วเขียวไม่มีในบทครับ
หนูสาวไม่พูดแล้วเนี่ย
อันนี้คือแบบจากความรู้สึกเลยเนี่ย โอ้โหและเขียวจริงด้วยดิ
อ่าพวกเราย้ายกองปล่อยนี่ไว้นี่เลย
เอาไม่ เออแก้ไว้เราก่อนสิ
อ้าวนี่เขาเก็บเขาย้ายเก็บกล้องหมดแล้วเห็นไหมน่ะ
โอ้ยไม่เอาพี่เอลช่วยหนูด้วย
นี่แหละ
เอาเก็บของเก็บของเก็บของไป ย้ายย้าย
ไปนะไปแล้ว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 
ไอ้ที่ไอ้ช่วยแล้วนะ
เราสะดุดพอดีเนี่ย
เราสะดุดพอดีนะ
สะดุดพอดีนะ
เจ็บมากไหม
เราเมื่อไหร่จะกลับ
แล้วเมื่อไหร่จะกลับล่ะ
เจ็บมากไหม
เจ็บมากไหม
แล้วเมื่อไหร่จะกลับ
แล้วเมื่อไหร่จะกลับล่ะ
ถ้าถั่วซุ้มคู่บอว่า
เป็นยักษ์
ขนาดคนคนอีสาน
เออฮูบ่ฮู้บ่ฮู้ดอกจ้ะบ่ฮู้ดอกจ้ะ บ่ฮู้ดอกจ้ะ แต่ น้อง สิบ่สนใจสนใจ น้อง น้องสิบ่สนใจ
สนใจ
น้องสิบ่สนใจ เพราะว่า ลูกคือลูกน้อง ส่วนน้องคือแม่
มันมาออกเป็นภาษาใต้แล้วมึง
น้องคือน้องคือน้อง
นี่ภาษาใต้
อีกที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 เป่าเป่าเลยเรื่อยไปก่อน
ผมกินอะไรอ่ะ
อ่ะยกขึ้นไปใหม่ยกขึ้นไปใหม่
รอก่อน ตัดเลยนะ
อย่าไปอมนะอย่าไปอม
แวบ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 จุดจุด
ตัด หัวโผล่มาได้ยังไงเนี่ย
ไวเลสหลุด
ไปดึงไปดึงห่อไวเลส ดึงปิดห่อ
ทายากันยุงครับ
ทำไม
บอกว่าว่านี่อันนี้อันนี้
มันไม่มี
ยากันยุง
ที่นี่มันไม่มียุงเนี่ยเหรอ
มี
เยอะมากขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
เอามาสีเลย
รู้เลย
ทำมาสียันไม่ต่อเล็กไปใหญ่อะ
เขาบอกว่ากันได้เราก็
นี่ยา
อย่ามอง
กันยุงได้นะ
ตายอ่ะจังหวะนี้ตายเลย
เฮ้ย นะของจันรถ ไปแจ็คปลอมนะ
แค่พี่ว่าเก็บ เอาตรงนี้เลยนะ
ไม่ต้องแล้ว มันจะร้อนเริ่มเกินไป เขาทาแบบบางๆแค่แบบพอเคลือบๆบางจุดอันนี้จบ
จบเลยอ่ะ